เมื่อม้วนเสร็จแล้ว เราก็จะได้เหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วน หรือเรียกง่ายๆว่า Hot Roll Coil ซึ่งก็คือตัวผมนั่นเองแหละครับ ยังไม่หมดนะครับ พวกผมที่ม้วนเสร็จแล้วจะต้องไปชั่งน้ำหนัก และระบุหมายเลขของผลิตภัณฑ์ ก่อนจัดเก็บพร้อมส่งให้กับลูกค้า โอ้ ถึงคิวของผมแล้วล่ะครับ นอกจากโรงงาน Hot Strip Mill เราก็ยังมีสายการผลิต Hot Finishing Line ซึ่งเป็นกระบวนการเพิ่มเติม เพื่อปรับปรุงคุณภาพให้ได้ตามความต้องการของลูกค้า ประกอบไปด้วย Skin Pass Machine เป็นเครื่องปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยใช้ลูกรีดกดทับลงบน strip ที่ถูกคลี่ออกมา และใช้ในการตัดแบ่งผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า ส่วน Shearing Line Machine มีหน้าที่หลักในการตัดแบ่งผลิตภัณฑ์ และปรับปรุงรูปทรงก่อนส่งให้แก่ลูกค้าครับ เหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วนอย่างผม จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน ท่อเหล็ก ถังแก๊ส ตู้คอนเทนเนอร์ และโครงสร้างงานก่อสร้างขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส่งต่อไปยังอุตสาหกรรมเหล็กแผ่นรีดเย็น ซึ่งนำไปใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และเฟอร์นิเจอร์ รวมทั้งอุตสาหกรรมผลิตเหล็กแผ่นเคลือบชนิดต่างๆ อีกด้วยล่ะครับ เห็นไหมครับว่าผมน่ะสำคัญขนาดไหน ต่อไปน้องสาวของผม เด็กหญิงเหล็กสะอาด จะพาคุณไปพบกับกระบวนการผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วนประเภทล้างผิวและเคลือบน้ำมัน หรือ Hot Rolled Coil Pickle and Oil ครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากไปดูวิธีผลิตพี่เหล็กม้วนกันมาแล้ว มาดูแหล่งกำเนิดของหนูที่โรงงาน Pickling and Oiling Line หรือเราเรียกกันเองง่ายๆว่าโรงงาน PO กันบ้างนะคะ จริงๆ แล้วหนูว่าเป็นน้องแท้ๆของพี่เหล็กม้วนแหละค่ะ เพราะการผลิตของหนูเริ่มต้นจากนำเหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วนมาตัดสายรัดและคลี่ออกเป็นเหล็กแผ่นบาง หรือเป็น strip อีกครั้งด้วยเครื่องคลี่ จากนั้นจะปรับแต่งสภาพให้เรียบ ก่อนตัดแต่งปลายด้านหน้า เพื่อให้ป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิตได้ง่ายขึ้น พวก strip บางๆที่มีความหนาไม่เกิน 4 มิลลิเมตร เมื่อคลี่และปรับแต่งผิวแล้วจะเข้าสู่เครื่องต่อม้วนที่เรียกว่า stitcher เพื่อต่อให้ติดกับม้วนก่อนหน้านี้กลายเป็นม้วนยาวยาวยาวเหมือนกระดาษทิชชู่ เราเรียกวิธีการเช่นนี้ว่า pull mode ค่ะ เป็นเคล็ดไม่ลับสำหรับการป้องกันเหล็กบางๆที่ยับย่นได้ง่ายนั่นเอง จากนั้นเจ้าเหล็กบางๆเหล่านี้ก็จะโดนตัดขอบให้เว้าตรงบริเวณที่ยึดติดกันด้วยเครื่องตัดมุม หรือ notcher เพื่อกันการขูดกับส่วนต่างๆ ในขณะวิ่งเข้าสู่กระบวนการผลิต และจะถูกปรับสภาพความเรียบที่ tension leveler ก่อนเข้าสู่กระบวนการล้างผิวค่ะ สำหรับเหล็กแผ่นที่หนามากกว่า 4 มิลลิเมตรจะต้องผ่านเข้าสู่กระบวนการผลิตทีละม้วน ซึ่งวิธีการแบบนี้เรียกว่า Push Mode คือการป้อนเหล็กเข้าเครื่องได้ทันที ไม่ต้องรอต่อม้วนยาวๆ เหมือนแบบ Pull Mode แล้วเหล็กเหล่านี้ก็จะวิ่งตรงเข้าสู่กระบวนการล้างผิวได้ทันทีเลย เอ้า ไปเลย กระบวนการล้างผิวหรือ pickling ก็คือการนำ strip มากำจัดสนิมที่เกาะอยู่บนผิวเหล็กด้วยกรดไฮโดรคลอริกใน pickling tank จำนวน 5 ถังที่มีความเข้มข้นต่างกัน จากน้อยที่สุดไปจนถึงถังที่มีความเข้มข้นมากที่สุด แต่ละถังนะคะจะมีลูกรีดทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้กรดไหลตามความเคลื่อนที่ของ strip ด้วยละค่ะ กรดที่ผ่านการใช้งานแล้วจะนำไปทำการบำบัดที่โรงบำบัดกรดและนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก ส่วนไอกรดในกระบวนการล้างผิวจะถูกดูดไปที่เครื่อง scrubber เพื่อดักจับกรดด้วยน้ำ รับรองว่าอากาศที่ออกจากระบบเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ที่ปราศจากกรดเจือปนค่ะ ว้าว strip ที่ออกจากถังกรดจะถูกล้างทำความสะอาดด้วยน้ำที่ถังล้างจำนวน 5 ถัง ก็เมื่อกี้ล้างกรดไป 5 ถัง ก็เลยต้องมาอาบน้ำ 5 ถังเหมือนกันไงล่ะคะ โดยน้ำจะถูกส่งจากถังสุดท้ายไหลย้อนมายังถังแรก และถูกส่งต่อไปยังระบบบำบัดเพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้น strip จะถูกเป่าลมร้อนไล่คราบน้ำให้แห้งด้วยเครื่องเป่าลมร้อนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมขึ้นในภายหลัง อ๋อ ร้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย ต่อจากนั้นเครื่องปรับขอบหรือ side trimmer จะตัดขอบ strip ให้ได้ความกว้างตามความต้องการของลูกค้า ก่อนที่จะผ่านเข้าสู่สถานีตรวจสอบคุณภาพผิวทั้งด้านบนและด้านล่างของเหล็กแผ่นเลยล่ะค่ะ ต่อจากนั้น strip ก็จะผ่านเข้าสู่กระบวนการเคลือบน้ำมันเพื่อป้องกันการเกิดสนิม โดยการพ่นละอองน้ำมันที่เป็นประจุลบไปจับกับผิวเหล็กซึ่งเป็นประจุบวก กรรมวิธีการเคลือบน้ำมันลักษณะเนี้ยจะทำให้น้ำมันเกาะติดผิวเหล็กได้ดี และมีความสม่ำเสมอทั่วทั้งผิวหน้า และในที่สุด strip ที่มีผิวสวยงามจะถูกตัดแบ่ง ม้วนเก็บรัดสายก่อนชั่งน้ำหนักและจัดห่ออย่างประณีตสวยงาม กลายเป็นเหล็กผิวสะอาด หรือที่ SSI เราเรียกกันว่าเหล็ก clean strip ที่พร้อมส่งให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ เหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วนประเภทล้างผิวและเคลือบน้ำมันอย่างหนู จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับกระบวนการต่อเนื่อง อย่างเช่น การตัดพับขึ้นรูป การชุบสังกะสีและการพ่นสี เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ เฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือตัดเป็นม้วนตามความหนาที่ต้องการ เพื่อใช้ในการขึ้นรูปและผลิตท่อเหล็ก ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องการสินค้าคุณภาพสูงพิเศษ แล้วยังสามารถใช้แทนเหล็กแผ่นรีดเย็นที่มีความหนามากกว่า 1.2 มิลลิเมตรได้อีกด้วยนะคะ
ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจจริง และความทุ่มเทในการพัฒนาเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีเยี่ยมของ SSI
เราสองคนจึงเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล และได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย รวมทั้งได้รับการยอมรับจากตลาดต่างประเทศเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากการทำความรู้จักกับเราสองคนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูเด็กหญิงเหล็กสะอาด
และผมเด็กชายเหล็กม้วน
ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฮึบ ฮึบ